สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผม Zyo นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ ห้า เล่มนี้นะครับ วันนี้เป็น Twitter ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter พี่มาร์คนะครับ แกได้พูดถึงความสม่ำเสมอนะฮะคือเป็น Twitter นี่นะครับ มันเป็นเกี่ยวกับว่า ความสม่ำเสมอนั้นคุณต้องทำให้เป็นวินัยให้ได้ครับเพราะว่า มันจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณได้กำไร ก้อนโตแล้วก็ยั่งยืนครับ ซึ่งมีอยู่ห้าเรื่องเนี่ยที่คุณ ต้องทำครับ ต้องทำให้มันเกิดความสม่ำเสมอและยั่งยืนนะฮะ เดี๋ยวผมแปลเป็นไทยแล้วกันเนาะจะได้เห็นภาพชัดๆหนึ่งคือเขาบอกว่า the condition that trigger a buy ผมตีความว่ามันเป็นสัญญาณซื้อที่เหมาะสมครับ เหมาะสมยังไงล่ะก็ต้องเหมาะสมในแง่ของ ได้เปรียบครับ มีความได้เปรียบคือซื้อแล้วราคามันวิ่งขึ้น ซื้อแล้ววิ่งขึ้นทันทีครับ แล้วก็เสี่ยงต่ำคือ โอกาสที่มันจะ ร่วงสวนทางก็มีน้อย มีน้อยกว่าวิ่งขึ้นนะพูดง่ายๆนะครับ สองคือตัดขาดทุนครับ สาม การเพิ่มและลดเงินทุนคุณนะครับ สี่ การขายเก็บกำไรครับ Nail down profit คือ ขายเก็บกำไรเมื่อราคาวิ่งถึง reward ที่คุณคาดหวังนะฮะกำไรที่คุณคาดหวังต้องมีการขายนะฮะ และห้า รอให้ตลาดมีความเหมาะสมกับระบบคือจะเรียกว่าเป็นตลาด easy money อะไรครับ นี่เป็นสิ่งที่เดี๋ยวผมจะขยายความแล้วกันที่พี่มาร์คบอกแค่นี้ มันคืออะไรครับจากการที่ผมพยายาม ผมก็ตาม Twitter แกมามาพอสมควรนะแล้วก็ พยายามอ่านใจครับพยายามคิดพยายามคิดแทนเออถ้าถ้าเราเป็นเขาเราทำไมเราคิดแบบนี้และเหตุผลคืออะไรผมผมพยายามใช้หลักการนี้เพื่อที่จะ เอ่อเลียนแบบ วิธีคิดของแกเผื่อว่าจะสำเร็จได้แบบแกนะฮะ มาดูนะครับว่าผมตีความยังไงครับหนึ่งคือ คุณต้องรอสัญญาณซื้อที่เหมาะสม ที่เหมาะสมกับบอกแค่นี้นะคือ a condition that trigger a buy เนี่ย เป็น condition ก็เป็น air condition เป็นลักษณะ อะไรก็ตามหรือว่าสถานการณ์ที่ สถานการณ์ที่แบบว่า มอบสัญญาณซื้อให้กับคุณนะพูดง่ายๆนะ อันนี้ผมผมตีว่าเป็นเหมือนกับ จุดซื้อ ที่ถูกต้องแกแกก็ใช้อะไร วี ซี พี นะ จุดซื้อเมื่อราคา มันทะลุแนวต้านของ วี ซี พี ที่แกใช้นะครับแล้วก็สภาพตลาดโดยรวม มันเป็นขาขึ้นครับ นี่เป็นสิ่งที่แกต้องรอแล้วก็ทำเป็นประจำครับ ซึ่ง สัญญาณ สัญญาณซื้อเนี่ยนะมันก็ไม่ได้มา ประจำนะครับ เท่าที่ผมลองเทรดตลาดต่างประเทศตลาดอเมริกาตามพี่มาร์คดูนะฮะ ผมพบว่า มันจะมีสลับเดือนนะฮะ ขึ้นสองเดือนลงหนึ่งเดือนนะถ้าจำไม่ผิดนะขึ้นลงแล้วก็ไอ้ช่วงที่มันลงนี่แหละ ผมเองเนี่ย ยัง ยังไม่นิ่งเท่าพี่มาร์คครับ ช่วงตลาดขาขึ้นนี่ผมกำไรดีนะแต่ว่าตอนตอนตลาดมันเป็นตลาดมันเรียกว่ามันพักตัวมันพักฐานเนี่ย มักจะคืนกำไรกลับไปให้หมดเลยครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากคือคุณต้องสม่ำเสมอว่า ต้องรอครับเหมือนกับเนี่ยเหมือนกับข้อห้าเหมือนกันหนึ่งกับห้าเนี่ยผมว่าประสอดคล้องกันคือว่า ตลาดต้องเหมาะสมกับระบบครับ สไตล์พี่มาร์คคือสายโมเมนตัมใช่ไหม ต้องรอให้ราคาและต้องรอให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นขาขึ้นก่อน ค่อยเข้าซื้อครับเป็นขาขึ้นค่อยเข้าซื้อ ถ้าตลาดไม่ใช่ขาขึ้นถ้าตลาดมันเป็นลักษณะของการ chop and slop คือตลาดมัน swing swing มันมัน sideway หรือมันก็สวิงขึ้นลงแรงเนี่ยไม่ใช่ครับ ถ้าที่ผมดูนะ ตลาดที่เหมาะสมกับการเทรดแบบโมเมนตัมคือ ต้องเขียวครับเขียวติดต่อกันทุกวันทุกวันทุกวันเลยเนี่ยใช่ อาจจะไม่ไม่ใช่เขียวยาวเนี่ยเป็นเขียวแท่งเล็กๆติดต่อกันเนี่ยแบบเนี้ย คึกคักคึกคักเลยคึกคืนเลยเนี่ยจังหวะเนี้ยใช่ครับแต่ว่าในกรณีที่ตลาดมันเขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงเนี่ย อันตรายครับอันตรายมากเลย <laughs> ผมเองโดนมาหลายครั้งแล้วเนี่ยนะ ต่อมาครับ ตัดขาดทุนครับ คุณต้องตัดขาดทุนให้เป็นนิสัยให้เป็นวินัยครับนะฮะ ข้อแรกใช่ไหมถ้าพูดในมุมของวินัยนะ ใครสนใจวินัยก็เล่มนี้ผมผมมีผมเขียนไว้นะครับอ่านได้นะครับวินัยข้อแรกคือ รอสัญญาณซื้อที่เหมาะสมและก็รอตลาดให้เหมาะสมครับ รอตลาดที่เหมาะสมผมรวบนะหนึ่งกับห้านะ รอตลาดที่เหมาะสมแล้วก็สัญญาณซื้อที่เหมาะสมจึงเข้ากับวินัยข้อแรกนะข้อสองคือ วินัยในการตัดขาดทุนครับ คุณต้อง ตัดให้เป็นวินัยเป็นนิสัยเลยครับ อย่าได้เถียงกับระบบ ตัดคือตัด ซึ่ง ผมผมมองงี้นะว่าทำไม ส่วนใหญ่นี่ ไม่กล้าตัดขาดทุน ผมมองว่า ระบบของคุณยังไม่ มั่นคงพอครับ ผมบอกเลยนะ ระบบคุณยังไม่มั่นคงพอ ระบบคุณยังหลวมหลวม และคุณยังไม่ เลือกสไตล์ที่ชัดเจน ถ้ามันก็ตามครับที่คุณ เลือกสไตล์เฉพาะชัดเจนแล้วว่าคุณระบบคุณไหมเนี่ย คุณขายที่ระดับเท่านี้คุณ take profit ที่เท่านี้นะ โดยใช้หลักการที่เรียกว่า risk reward มาจับแล้วก็ expectancy มาจับนะ คุณจะ ตัดขาดทุนได้ในแบบที่ เลือดเย็นมากในแบบที่ไม่สนใจเลย ตัดคือตัด ดังนั้นเนี่ย การตัดขาดทุนมันจะง่ายก็ต่อเมื่อ คุณเลือกแล้วว่าระบบคุณเป็นแบบไหนและคุณยึดในสไตล์นั้นสไตล์เดียวครับ อย่างพี่มาร์กเนี่ย เรื่องเนี้ย ที่แกกล้าตัดขาดทุนเพราะว่า ระบบแกนะ reward ครับ reward เป็นสามเท่าของ risk ครับ แล้วก็มี win rate ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ย สิ่งนี้ ที่แกระบุอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ เกิดจากการนั่งเทียนนะแต่มันเกิดจาก ประสบการณ์ที่แกเทรดมาเป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้งแล้วก็ แกพิสูจน์แล้วว่า ข้อมูลจากบันทึกการเทรดเนี่ยบอกแล้วว่าเนี่ย แกมี win rate เท่านี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงไปที่ว่า เอ๊ะ ถ้ามี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นตารางเนี่ยนะ แกจะได้กำไรก็ต่อเมื่อแกให้ reward เป็นสองเท่าของ risk ครับ อย่างน้อยนะ สามเท่าได้จะยอดมาก และ risk แกก็เอาข้อมูลจากปู่โอนิลครับก็คืออะไรครับ หุ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะ ถ้า break out แล้วเนี่ยจากการเก็บข้อมูลของปู่โอนิลนะ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับมันร่วงไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ stop stop loss ที่ตรงนั้น จากจุดซื้อของตัวเองนะ ซึ่งนั่นแหละครับจุดซื้อเนี่ย ถ้าจะให้ดีและตรงตามระบบนั้นถ้าเบรกก็ซื้อนะครับไม่ใช่ว่าให้ราคามันวิ่งห่างจากฐานจากจุด breakout ไปมากแล้ว โดยปกติ ปู่จะให้ประมาณสัก ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมว่าสามก็ถือว่าเยอะนะเกินสามเยอะนะ เบรกก็ซื้อครับ วัดไปเลย <laughs> วัดไปเลย แล้วตั้ง stop loss แปดเปอร์เซ็นต์ ครับจบครับ ถ้า fix risk แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย reward แกนอยู่ไรครับ ถึงจะได้กำไร สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับคือถ้าคนที่หัว หัวสี่เหลี่ยมนะก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคนที่แบบ ยืดหยุ่นหน่อยก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังงามนะฮะ ผมให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นหัวกลมนะผมไม่ชอบผมไม่ fix อะไรมากมายแต่แต่กันนั้นยิ่งดีนะนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณตามแบบแบบนี้ปั๊บเนี่ย ซึ่งมันอยู่ที่ว่าอะไรครับ ระบบคุณอะ หรือว่า จำนวนการเทรดคุณน่ะต้องมากพอนะ สมมติคุณเทรดมาแล้วร้อยครั้งเนี่ย แล้วคุณพบว่าเออเนี่ย ถ้าคุณตัดขาดทุน แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วคุณ take profit ที่ระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถึงแม้ว่า win rate ใน สิบ ครั้ง คุณชนะ ห้า แพ้ ห้า อย่างกำไรเนี่ย ถ้าคุณทำมากพอแล้วคุณเห็นเออเห็นผลว่าเฮ้ย กำไรเว้ย แค่ตัดขาดทุน แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ take profit ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำไรว่ะ คุณอย่าเชื่อครับ แล้วคุณจะกล้าตัดขาดทุนแบบอัตโนมัติครับ นี่เป็นเรื่องจริง นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องเจอเองดังนั้นเนี่ย ผมยังย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ใครก็ตามที่ตัดขาดทุนไม่เป็น ผมเชื่อเลยว่าระบบคุณยังไม่ แม่นยังไม่แน่นมากพอครับ ต่อมาครับ เพิ่มและลดเงินทุน การเพิ่มลดเงินทุนเนี่ย ผมมองงี้นะ คือผมก็ พี่มาร์กก็เขียนเรื่องนี้อยู่ แต่ว่าผมก็อ่านไม่เข้าใจนะ ผมผมขอ ขอมองในแง่ของการ เรียกว่าลดเงินทุนดีกว่า คือ เมื่อราคามันวิ่งดี วิ่งถึงเป้าเนี่ย พี่มาร์กจะมีการแบ่งขายครับ การลดเงินทุนมีสองแบบนะ คือ ลด ลดเมื่อขาดทุน พี่มาร์กบอกว่าแกจะ ถ้าราคาลบ ถ้าจะไม่ผิดนะ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย แกขายไป ขายไป ส่วนหนึ่งอ่ะ ผมตีว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งในสามแล้วกันนะ หนึ่งในสาม แล้วก็ ถ้าราคาลบ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แกขาย หนึ่งในสาม ครับ ถ้าราคาลบ แปดเปอร์เซ็นต์ แกขายที่เหลือ หนึ่งในสาม ครับ เนี่ย นี่เรียกการลดเมื่อขาดทุนครับ แล้วก็ลด ลดเมื่อกำไรครับ ถ้าราคาผมจำไม่ได้เท่าไหร่นะ เอาเป็นว่านี้กัน ราคาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แกขายเอาเนี้ย ใช้หลักการเหมือนกันนะ ขาย หนึ่งในสาม ประมาณนี้นะ ผมไม่แน่ใจนี่นะ ให้ ให้คุณไปอ่าน อ่านนี้แล้วกันนะ อ่านหนังสือที่ชื่อว่า คิดและเทรด แบบแชมเปี้ยนนะฮะ ครับ เล่มนี้มีทุกอย่างนะครับ ลองไปซื้ออ่านได้นะฮะ ต่อมาครับ มีการขายเก็บกำไร nailing down profit คือว่า ถ้าราคาวิ่งถึงเป้า เห็นไหมครับ อ่านต้อง ยี่สิบห้า นี่นะ ผมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องขายครับ อาจจะขายทั้งหมดก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือ อย่างที่บอกไปคือหนึ่ง หนึ่งในสามก็ได้ครับแล้วแต่ครับแต่ บังคับครับบังคับวินัยเลยนะ ต้องขาย ต้องขายครับ เนี่ย วินัยข้อสุดท้ายข้อห้าอย่างว่าไปคือรวมข้อหนึ่งคือว่าวินัยในการรอครับ วินัยในการรอ นะฮะเห็นไหมครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ วินัยในการรอ มือถือผมร่วงกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ ผมตีความจากที่พี่เมาว่า ความสม่ำเสมอเนี่ย ซึ่งเป็นวินัยอะเนาะวินัยเนี่ย วินัยเกี่ยวกับความสม่ำเสมอที่จำเป็นต่อการเทรดให้ได้กำไรก้อนโตยั่งยืนนั้นคือหนึ่ง วินัยในการรอครับ วินัยในการรอนะ วินัยในการรอ แล้วก็สองคือ วินัยในการ ตัดขาดทุนครับ ตัดขาดทุน นี่นะ สาม วินัยในการ เพิ่มและลดเงินทุนครับนะฮะ แล้วก็สี่วินัยในการ ขายครับขายเก็บกำไรครับ นะฮะนี่เป็นสิ่งที่พี่มาร์คเขาบอกแล้วก็แนะนำสำหรับนักเทรด มือใหม่คนที่สนใจสไตล์การเทรดกันนะว่าเนี่ย เอาไปปรับใช้ดูครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในหนังสือแกพูดแหละ เพียงแต่ว่าบางบางสิ่งบางบางประเด็นเนี่ย ผมมั่นใจนะว่าหลายคนมองข้ามไปเพราะว่าอะไรครับ เรายังไม่มีจุดเชื่อมโยงที่มากพอไง ทำไมผมบอกว่า ถ้าคุณมีประสบการณ์มากขึ้นนะอาจผ่านไปหนึ่งปีอ่ะ คุณต้อง เอาหนังสือเล่มเนี่ย ผมผมบอกเลยนะหนังสือที่ต้องหยิบมาอ่านคือ หนังสือ CANSLIM อะเล่มหนึ่งนะ เนี่ย CANSLIM แล้วก็เนี่ย Momentum Master ครับ สายโมเมนตัมนะสายโมเมนตัมนะบอกไว้ก่อนนะ โมเมนตัม นี่ครับ สามเล่มเนี่ย คนหยิบมาอ่านครับเนี่ย แล้วคุณจะเห็นครับ เห็นสิ่งที่ คุณ มองข้ามไปครับนะ เห็นสิ่งใหม่ ในประเด็นที่คุณเคยอ่านผ่านพูดไม่ไงนะครับเนี่ย ผมเองเนี่ย บ่อยครั้งนะครับผมหยิบอ่านแล้วเฮ้ย ประเด็นนี้มันเคย ทำไมเราแต่ก่อนเรามองข้ามไปว่าทำไม อ่านครั้งนี้เราเห็นว่ามันสำคัญวะเนี่ย สิ่งนี้ครับ ดังนั้นนะครับลองเอาไปคิดต่อและลอง ปรับใช้ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วินัยนะครับ วินัยห้าวินัยนะ โอ้ยห้าวินัยความสม่ำเสมอนะครับ ที่จำเป็นต่อการเทรด ให้ได้กำไรอย่างยั่งยืนนะครับก็ คาดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านใดที่ ศึกษาและก็สนใจการเทรดสไตล์โมเมนตัมนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ